ตกวัสดต้องตาเยี่ยดต้องตาโรยป้อยสัต์อยู่แค่นี้ออดตะโพยโรยสัตว์วิชาวันนั้นสุขังมาลังอีสีวิถาวคนนั้นสุขังมาลังไม่สีวิถีวคนนั้นสุขังมาลังมูนีวิาย วันนั้นสุขังบาลังมามุนีวิชายวันนั้นสุขังบาลังปุริสาวิชายวันนั้นสุขังบาลังมาริสาลังไอวันนั้นสุขังบาลังอิสีบาลังไอวันนั้นสุขังบาลังมาสีบาลังไอนาอิตินาสวัจเจนาตุมมากังโุลุมมากังตวะมัยยะนะโมพุทธัสสะนะโมธรรมสสะนะโมสังฆสัตตยะติตังหูรูหูรูสวะหายะอะราสาณีนะโมสีฆะ

bharaṇ sampadiddhi viṣādala nāṃ te tāṃ āyo vannaṃ sukhang bharaṇa kharuviya nāṃ te tāṃ āyo vannaṃ sukhang bharaṇa kharuviya nāṃ te tāṃ āyo vannaṃ sukhang bharaṇa nīdinakatīnā ca tena āyo vannaṃ tena kheyā parinā iti lakavatīnā tumhāṃ kaṃ

ายูวันางสกังบารังมามรีัมาอายวันนังสกางบารังกศาัมาอายวันังโสกางบารังรศาัมาอายวันังสกางบารังจกวาต

เล่นไพ่่ไหมเล่นรองกินกันความสัมพันเหมือนเดิมอันที่ส่งมานี่ผู้ชายสองไม่หน้าไม่น้าเื็อทางรูกบอกว่าอยู่ยุทจธมต้อกากยเเดียวให้เป็นผู้ชายที่เอง แต่กันอยู่เนี่ยแบบพีเอชพี่แอชไปนะเอาหลอดอีออนไปด้วยนะนะไม่เดี๋ยวหน้ามดืดไงพี่เราไม่มีสูตรนล้วสิเลยนะเต็กเด<อ>ียวนะเอ,ไไอไไไไไาไป่ได้ใช้ไใช้สารเต็กส่วนไงตัวคเขาทาได้ไห้ได้แป้งได้แป้งได้สารสลอมกันที่มันจะอยู่กับเราไปตลอด เราะเาทำให้เขาเนี่ยไม่เ้ทได้ด้มารอนั้อได้หนนีาไ้อมลมคแทนะันนี้คือยังไม่สำเร็จนะครับนนี่นี่นครับอันนี้หอมีเยอะครับแต่ว่าไมาสำเร็จถ้าจะไม่ส ครับไม่เครับสวัสดีครับผมอาจารย์ชชัยนะบารมีครับอาจารย์ชชัยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับามวนตะกุดครับตะกุดนี้ไปใส่อะไรครับไปใส่พระลาหูผาตะวันช่วงครับผมเป็นตะกุดจานด้วยลายยันอะไรครับจายจานด้วยมือครับแล้วก็มมวนด้วยมือเลยครับทำเองเลยครับทำเองครับ ลูกศิษย์อาจารย์ชัดชัยสบายใจได้ครับผมไม่มีการทําไปจากโรงงานครับผมโอเคครับครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับอาจารย์แอดครับครับเอาแฟนคลับหน่อยครับอาจารย์สายเป๋ว่าไงครับแนะนำตัวเลยครับอาจารย์แอดครับผมผมอาจารย์แอดเทวดาครับผมครับผมวันนี้ก็มาอาจารยนแผ่นเพื่อแผ่นเงินและแผ่นทองเพื่อไปฝัง หลังของพระราหูผ่าตะวันท่วงครับผมเห็นว่าท่านอาจารย์แอดดี่ไม่ได้นอนมาหลายคืนเลยใช่ไหมครับก็ส่วนใหญ่ได้นอนแต่นอนน้อยครับมันนอนดึกครับผมเอป่าจะเต็จป่าจะอะไรขณะที่เราจา์เนี่ยอาจารย์ท่องคาถาไปด้วยหรือเปล่าอะไรนะครับท่องคาถาไปด้วยหรือเปล่าครับก็คือคือคือการบุกเตกเนี่ยเราก็ต้องมีการเตกก่อนก่อนที่จะลงอักขระลงอะไรนะฮะแล้วก็ พอเราเขียนยันเขียนอะไรเราต้องเตะไปด้วยคตัวเกว่าลูกศิษย์อาจารย์แอดการันตีว่าขขังแน่นอนก็คือคือความขขังขขังแน่นอนครับครับนะฮะเพราะอาจารย์ทุกท่านก็ตั้งใจทำถ้าทำด้วยมือกันทุกคนครับครับไม่ได้ไปจ้างโรงงานมาปั๊มไม่เหมือนวัตถุมาคลเจ้าอื่นๆครับผมที่อื่นเขาจะจ้างโรงงานปั๊มก็คือจะต่างพันหนึ่งหมื่นหนึ่งเขาแป๊บเดียวถึงเวลาเขามาส่งให้ แต่นี้ต้องทําด้วยทุกขั้นตอนคือทาด้วยมือดอกต่อดอกเลยครับดอกต่อดอกแล้วก็ปั๊มก็ใช้อาจารย์เนี่ยละฮะช่วยกันปั๊มคนที่บูชาวันนี้สบายใจได้สบายใจได้ครับว่าขังแน่นอนแทนเมคเลยนะครับโอเคครับชื่อคุณเอมค่ะเอมนะครับเป็นปรยาของอาจารย์ชัดชัยนภัรลมีค่ะครับผมเป็นไงครับผู้ถุกงคนชุดนี้อยากจะให้ลูกศิษย์ของอาจารย์ชัดชัยบูชาไหมแนะนําให้บูชาทุกท่านค่ะเพราะว่า ปีหน้าเนี่ยก็คือเป็นปีที่ท่างจะหารือโหดเหมือนกันค่ะก็อยากให้ทูกสิทธิ์ทุกคนบูชาจะได้มีการคุ้มครองปกป้องทุกอย่างค่ะครับผมสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะฮะต้องมีเครื่องมือในการทำหากินนะฮะใช่ค่ะตะกุดนี้แน่นอนครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมจะในอางทีนะครับมูมายาสยามนะครับก็มาช่วยซุ้มจองขมังเวทนะครับ ก็อยู่เป็นทีมเดียวกันเห็นอาจารย์เอกกำลังตอกอะไรครับตอนนั้นเรียกตอกโค้ดครับนี่เป็นโค้ดพิชัยสงครามครับนะครับตะกรุดทุกดอกนี่จะมีการตอกโค้ดพิชัยสงครามแล้วก็พิชัยสมบัตินะครับไว้ด้านหลังนะครับ mm hmm. เพราะว่าการใช้อักขรเลียกยันกำกับหรือเวลาอาจารย์ต่างๆบริกรรมกระานะครับก็จะได้แยกกันระหว่างพิชัยสงครามหมายถึงว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆเราก็สามารถที่เอาชนะได้นะครับพใหญ่สมบัติก็หมายความว่าพวกกระซับต่างๆก็จะไหลมาเทมานะครับเพราะงั้นพยาราหูผ่าตะวันชดช่วงนะครับก็จะมาเสริมมาหนุนดวงชะตาของคนที่อาจจะถูกเข้าพระเสาแทรกหรือว่าเกเรลาหูเข้าเรือนชะตาอยู่แล้วเนี่ยครับก็กลับร้ายกลายเป็นดีครับ่รนอาจารย์เอกนี่ตอกต่อดอกมือต่อมือเลยใช่ครับครับผมเห็นว่าไม่ได้หลับไป่นอนเลยใช่ไหมครับ ยาวเลยยาวเลยใช่ไหมฮะแต่เรือครับผมครับผมฉะนั้นแนะนำแนะนำทุกสิทยิ์นิดนึงครับว่าไม่พลาดเพราะอะไรจริงไม่ควรพลาดปถราะควไรอย่างที่บอกะครับว่าราหูมาเข้าเรือนชะตาถ้าเราไม่บูชาหรือว่าเราไม่สักการะท่านนะครับมันจะมีผลต่อชะตาชีวิตค่อนข้างสูงถ้าเราบูชาพระราหูท่านจะให้อะไรหรอกครับก็จะเสริมเรื่องดวงชะตาจะเสริมเรื่องของโชคลาภ ครับกลับร้ายกลายเป็นดีบางทีดวงเราอาจจะตกอยู่แต่เมื่อเราบูชาพระราหูพระราหูก็จะช่วยหนูนะครับจริงๆศาสตร์ของพระราหูหรือว่าเรื่องราวของราหูเนี่ยเป็นเรื่องราวที่อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนานอย่างนั้นวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกชุดนี้นะของทีมเราชุดนี้จรงเหมาะอย่างยิ่งที่จะให้ผู้ใหญ่เป็นของขวัญปีใหม่ใช่ครับเพราะว่าราหูเข้าในชะตาทั้งหมด18เดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า มันเป็นเคราะห์เป็นบาปเคราะห์ับครับเพราะฉะนั้นเราบูชาท่านสักการะท่านก็มันขอพรจากท่านให้ท่านช่วยเมตตาท่านก็เมตตาให้เราปรับร้ายให้กลายเป็นดีครับผมพระคุณท่านอาจารย์เอกครับครับผมครับสวัสดีครับผมอาจารย์ช่วงณบารมีครับเป็นพ่อบ้านของณบารมีนะครับผมมาที่ทุ้มจอมกระหมังเวทมาจานตะกุดแล้วก็มา ทำเกี่ยวกับพระราหูมาช่วยกันทุกคนในหน้าที่นี้นะครับช่วยทำเกี่ยวกับพระราหูเห็นว่าท่านอาจารย์ช่วงนี้มาทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยไม่ทุกก็เหมือนมาบ่อยครับมาบ่อยเลยมาบ่อยครับอันนี้คือครอบครัวเราเลยนะครับผมซุ้มคำหมากเว้นี่เหมือนเปรียนเสมือนครอบครัวครับเปรียบเสมือนครอบครัวครับผมที่อาจารย์กำลังจานนั้นเป็นรายันอะไรครับ อ,อันนี้คือยันที่เขียนมาทั้งหมดนี้เป็นยันพิชัยสมบัติกับพิชัยสงครามนะครับครับพิชัยสมบัติก็เปรียบเสมือนเป็นเป็นยันโภกทรัพั์เป็นเป็นยันเงินทองเกี่ยวเรื่องโชคลาภพิชัยสงครามก็เกี่ยวกับการผู้ชนะทําอะไรก็เป็นผู้ชนะนะครับครับแล้วข้อสำคัญที่สุดก็คือสองอยันเนี้ยใบบรรจุอยู่กับ พระราหูแต่แน่นอนที่สุดนะครับพระราหูเนี่ยผมมีความมั่นใจว่าพระราหูเนี่ยประการแรกเลยขึ้นคอแรบรรดาครอบครัวผมแน่นอนก่อนอื่นที่จะให้คนอื่นได้บูชาผมแน่นอนผมขึ้นคอผมพัญญาผมลูกผมซึ่งได้บูชาแน่นอนได้ครอบคุ้มครองตัวเองแน่นอนนะครับแล้วใจคอจะไม่ฝากไปถึงลูกศิษย์เลยหรือครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งเลยครับคือให้ลูกได้รับรู้เลยว่ามีความมั่นใจขนาดอาจารย์ยังห้อยเลยครับใช่ครับลูกฝิ์พันยาก็ห้อยลูกก็ห้อยพ่อแม่ซึ่งมีอยู่ก็ได้ห้อยแน่นอนครับแล้วลูกฝิ์แน่นอนคือต้องต้องมีห้อยกันแน่นอนครับต้องมีแน่นอนแน่นอนครับจะดีขึ้นแน่นอนเลยดีขึ้นแน่นอนครับครับเพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับจากจากผู้ที่มีทรัพย์อาจจะยากจนได้นะครับเพราะพระราหูตอนนี้พี่คาดน่ากลัวมากครับ18เดือนนะแต่ ถ้าเราบูชาท่านทุกอย่างกลับเลยจากร้ายกลายเป็นดีแน่นอนครับท่านจะเมตตาเราทันทีเมตตาครับในเมื่อเราเป็นลูกท่านแล้วท่านเ็จะไม่ทําร้ายเราครับแน่นอนครับผมพลเมธพามันดิตนะครับตอนนี้ก็เป็นพามอยู่นะครับก็รับประกอบพิธีการบวงสรวงครับผมก็ไม่ว่าเป็นพิธีการบวงสรวงนะครับตั้งสารพระภูมิครับผมบวงสรวงยกเสาเอกเสาโทนะครับก็บวงสรวงอยู่ก็ได้รับเกียรตินะครับผมจากครูบาอาจารย์ในซุ้มจำวังเวทนะครับก็ได้มากดพระราหูนะครับเป็นไงครับ พระนุ้ทันทีที่เราสัมผัสสัมผัสได้ถึงพลังไหมมีพลังมากครับผมสาหรับผู้ที่ได้ครอบครองบูชานะครับในตอนที่ผมกดนี้นะครับก็บอกเลยว่ารู้ถึงพลังเลยครับผมในการกดแต่ละอันเนี่ยนะครับเราก็ต้องภาวนาตั้งจิตนะครับผมแล้วก็ท่องคาถานะครับแต่ละอันเลยทุกอันเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ในการกดมือนะครับไม่ได้จ้างนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่อง ใชเครื่องแบบโรงงานนะครับผมแต่นี้เราครูบาอาจารย์ก็มากดกันเองเลยนะครับคือผมอยู่ในวงการวัตถุมงคลมาประมาณ3 0ปีเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็นที่ว่าทีมงานทํากันด้วยมือจริงๆนะครับนี้เรื่องมือทุกขั้นตอนเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการกวนมวลสารนะครับแล้วก็เอามวลสารมาปั๊มนะครับเป็นรูปเป็นร่างของพระราหูนะครับนะครับในแก่ละขั้นตอนในการทานะครับเราก็จะเจริญพุทธมนต์คาถาเข้าไปสิ่งที่สิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาต้องบูชาความโดดเด่น ่วยอาจารย์ปริเมศรแนะนำเลยครับว่าตรงไหนครับความโดดเด่นนะครับก็ในปีหน้าพระหูก็ทะครองเมืองของเรานะครับก็ผู้ที่ได้บูชาก็ถือว่าโชคดีนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับในปีหน้านะครับผมนะครับแต่ละขั้นตอนในการทำเพราะว่าซุ้มเจ้าหองเวทเนี่ยครับทำอย่างเต็มที่เลยนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ อาจารย์คิดว่าต้องมีบูชากันทุกคนนะครับต้องมีบูชาทุกคนครับผมดีมากครับครับผมแนะนำเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันอีกครั้งนึงนะครับครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอจากเพจนิตยสารแน่น่ะครับผมวัตถุมงคลชิ้นนี้ที่อาจารย์เคยได้คุยกับอาจารย์แขกอาจารย์แขกท่านบอกว่าลาหูมีทั้งให้คุณและให้โทษ คนที่รวยถ้าลาหูให้โทษก็อาจจะจนได้คนที่จนถ้าลาหูให้คุณก็อาจจะรวยได้และระยะเวลาเนี่ยตามที่อาจารย์แขกได้บอกว่าเอ่อนับตั้งแต่นับตั้งแต่เดือนมกราไปเนี่ย18เดือนจะส่งผลดีและผลร้ายกับบุคคลคนนั้น ที่ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องราหูทั้งให้ผลดีและให้ผลร้ายนะรประเด็นประเด็นให้ผลดีครับปจาจย์เอครับประเด็นที่ให้ผลดีก็คือว่าถ้าคุณถ้าคุณเป็นคนที่จนเลยเนี่ยอาจจะไม่มีบ้านไม่มีไม่มีอะไรเลยชีวิตคุณแบบจำแย่มาโดยตลอดถ้าลาหูให้คุณก็จะดีแต่ถ้าให้โทษถึงคุณจะรวยล้นฟ้าคุณก็อาจจะกลับมาจนได้ ถึงกระสินเนือประดาตัวเลยใช่ครับอ,อ,อาจารย์แขกและทีมกับกลุ่มาจารย์คารวาสในซุ้มจอมขมังเวทอะ่ะก็เลยทลาํยาลาหูพญาลาหูภาตะวันขึ้นให้กับสมาชิกให้กับคนที่สนใจบูชาไว้พกนะครับก็มีทั้งทิมแปดเหลี่ยมและสิบเหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไรครับอาจารย์เอก ความแตกต่างความแตกต่างในที่นี้คือแปดเหลี่ยมก็จะคุมทั้งทั้ง8ทิศนะครับและสิบเหลี่ยมก็จะคุมทั้งกลางวันและกลางคืนครับฉะนั้นควรจะฉะนั้นควร <10 S 1> จะมีหล <10 S 1> ียมครับผมสิบเหลี่ยมดีกว่าสิบเหลี่ยมหรืออย่างน้อยๆก็ต้องให้มีแปดเหลี่ยมนะครับ,รบแล้วอีกอันหนึ่งคือวันหน้า อาจจะมีสมาชิกเราอ,อาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมพญาราหูถึงมีทั้งสีดำและออกเนื้อเนื้อสีแดงที่เป็นที่เป็นเนื้อเนื้อชาตินะครับเพราะว่าเออเพราะว่าอย่างวันที่สี่สี่ธันวานเนี้ยจะมีวิธีจุดเทียนะนะครับจะมีวิธีจุดเทียนก็จะเป็นเทียนชุดนี้ก็จะมีอาจารย์ท่านอาจารย์ทั้งหลายก็จะเออเราจะมาทำเนื้อพิเศษให้กับสมาชิก ไว้พกเหมือนกันครับไว้ไว้พกในที่นี้คือต้องจุดเทียนนะครับถึงจะได้แต่ถ้าคุณไม่จุดเทียนครับคุณก็อาจจะไม่ได้คุณก็อาจจะต้องไปซื้อหาข้างนอกเอาเพราะจะไม่มีจําหน่ายครับครับผมถือว่าเป็นวัตถุบุคคลแห่งปีข้ามปีด้วยใช่ถามว่าราคาถูกและดีมีที่ไหนก็มีที่นี่แหละครับใช่ครับเพราะนั้น คนเราอาจจะพลาดอะไรได้ในชีวิตแต่ต้องไม่พลาดวัตถุมงคลรายการนี้แต่ต้องไม่พลาดวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับโอเคครับขอบคุณอาจารย์เอกมากครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์เอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้อาจารย์เอกเห็นว่าพิธีกรรมต่างๆนี่มีทั้งปีเลยคือผมเป็นอาจารย์คารวะที่เดินสายทั่วประเทศก็ในช่วงนี้ก็เนื่องจากซุ้มจอมคมังเวทเรานะครับครับก็มีการนัดหมายงานต่างๆแล้วโดยการมอบหมายของท่านอาจารย์แขกครับคือบางพิธีเนี่ยให้ผมไปเดี่ยวครับเพราะท่านไว้วางใจเพราะนั่นจือว่าบางพิธีเนี่ย ผมไปคนเดียวพอแต่บางพิธีเรารวมกันฉะนั้นมันก็เลยไม่เกิดช่องว่างเลยครับนะครับก็มีงานต่อเนื่องนะครับผมเราเข้ามาอยู่ในซุ้มขมังเวทด้วยใจเลยใช่ไหมฮะอ้เริ่มต้นกันเลยครับจริงๆองผมก็นับหนึ่งอยู่ด้วยกันเพียงแต่ว่างานภายนอกเราต่อเนื่องกันไม่ได้หยุดนะฮะฉะนั้นในการที่จะมาพดพร้อมหน้ากันเนี่ยเขาจะมีอยู่สมมุติสิบวาราผมก็จะได้สักหกเจ็ดแต่ไม่ถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับครับผมเอาละครับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับราหูเนี่ยถ้าอาจารย์เอกทําอะไรบ้างครับ คือในส่วนของผมเนี่ยก็คือรับผิดชอบในเรื่องของบล็อกพิมพ์นะฮะในเรื่องของการขยายพิมพ์ทําให้พิมพ์สวยงามแล้วก็ช่วยอาจารย์แขกในการทําเนื้อช่วยๆกันนะครับเพราะเราทำพระผงมาด้วยกันตั้งแต่ปี47กับอาจารย์แขกนะฮะซึ่งสูตรต่างๆก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าเราจะทําเนื้ออย่างไรนะครับให้เกิดความสวยงามแล้วก็อาจารย์แขกเป็นห่วงผู้ใช้ถึงขนาดว่าเขาต้องเอาไปทําน้ามนหรือจะขูดผสม ในกรณีผสมยาต้องทําได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับเราเป็นห่วงผู้ใช้ถึงขนาดนั้น,นส่วนในเรื่องพิธีกรรมก็อย่างที่พิชาเห็นว่าสุดยอดมาโดยตลอดนะครับโดยเลิกยามโดยเวลาโดยวาระนะครับแล้วก็พระาพราพะยาลาหูเนี่ยอัตวันโชดช่วงเนี่ยในครั้งนี้ผมเชื่อว่าเป็น1ไม่มี2เรามาทาความเข้าใจกับ คนที่มีความเชื่อว่าพระราหูบหูชาแล้วไม่ดีคือเราเชื่อว่าพระราหูเป็นตัวแทนแห่งความทรงพลังในทางที่ทางลบซึ่งจะทาให้เราโชคร้ายแต่จริงๆแล้วนในความโชคร้ายเขาก็มีโชคดีคในตัวจริงๆในตัวของพระราหูมีทั้งสองด้านเหมือนเหรียญสองด้านถ้าเราทําดีเส้นดีพรีถูกบูชาดีท่านให้คุณ นะครับส่วนตรงที่เป็นร้ายเราก็ทําบูชาทําพีเสร็จแล้วท่านก็ไม่ให้โทษถือว่านับถือกันแล้วหมายความว่าท่านเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้น้อยเรา,ายอมท่านท่านก็เมตตาเราเมตตาแล้วแหละถ้ามาถึงสมมติว่าเราไปตกอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ว่าท่านจะให้โทษมาถึงเขาลบนอบนอบคอน,นจัยท่านบอกอา้าวนอบนอบ,บกันแล้วรู้จักกันแล้วไม่ให้โทษละอะ้วจะเอาอะไรละขอสินะฮะเป็นอย่างนี้นะครับผมได้ยินมาว่าหลายๆคนชาวบ้านหลายคนไปกราบไหว้พระราหูนะครับปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นเขาดีขึ้นพระ พระาหูว่าเป็นจังหวะชีวิตของเขาครับคือโดยจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงแต่ในตอนลงได้ปิดช่องว่างนั้นเสียครับเขาเรียกว่าไม่ประมาทนะครับแล้วองค์ราหูเนี่ยก็เป็นเทพที่รับพุทธพยากรณ์แล้วก็อยู่ในความุทธศาสนาเลานี่แหละครับ นะครับเหมือนดีกาณโมที่กล่าวว่านโมสตตาคิริยักโสยักโโตัดสะอสุรินโธเนี่ยคำว่าตัดสะเนี่ยพระยาราหูได้กล่าวไว้ครับผมนะครับฉะนั้นใครนบนอกท่านผู้เป็นผู้ได้รับพุทธพยาก็ยังอยู่ในศาสนายังไม่ออกนอกพระรัตนตตัยนะครับผมเห็นว่าในอนาคตเนี่ยพระองค์จึงจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเลยใช่ไหมครับใช่ครับจะเป็นองค์ต่อจากองค์แรกเลยว่านโมสัตาคิรยักโโเนี่ยก็จะได้เป็นครับนะครับผมต่อไปก็เนี่ย ครับอาซูริโต้ครับเพราะฉะนั้นคนเราอาจจะพลาดไปถุมงคนหลายๆรายการแต่วัตถุมงคลรายการนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งคือผมถ้าเกิดพลาดเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่จะต้องรออีกนานครับที่จะได้ของดีคุณภาพดีนะครับมีความขลังนะครับแล้วก็ใช้ได้ผลเร็วทันใจคนเรานี่นะครับไม่ต้องการอะไรเหมือนต้องการเปิดสวุ์เปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพระราหูที่เราจัดสร้างในครั้งนี้นะครับพระราหูผ่าตะวันชดช่วงเนี่ย ผมว่าที่ดีกว่านี้ยังไม่เห็นนะครับแต่ที่ดีเท่านี้เกิดได้ยากครับนะครับผมเคยได้ยินมาว่าคนเรากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยช้ามากเลยแต่พอมาบนบานกราบไหว้องค์พ่อพระราหูเนี่ยได้ผลเร็วมากบุญกรรมไงฮะครับพระราหูเราก็อยู่ในกระแสของบุญและกรรมท่านน่ะทวงสมดุลให้เราเสมอครับแล้วเมื่อเราเห็นกรรมแล้วอะไรผิดผิดตกยกเว้นเราขอเข้ามาลาโทษและขอความสำเร็จท่านเป็นด้วยแรงบุญและแรงกรรมท่าน ถ่วงสมดุลให้เราให้เราไปข้างหน้าต่อได้มันเหมือนล้อสี่ล้อของเราครับนะครับมันไปต่อได้แต่ถ้ามันขาดข้างใดข้างหนึ่งก็เสียหลักครับท่านอาจารย์เอกเนี่ยเราได้ยินมาว่ามีความสามารถในการปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลรายการนี้อาจารย์เอกพุ่งพลังไปเต็มที่เลยใช่ไหมครับคือผมได้ประจุพลังวิชาซึ่งผมเรียนโดยเฉพาะคือวิชาสว่างแปดทิศคนเราไปทางด้านไหน ให้สว่างทั้ง8ทิศ8ทางทํางานสําเร็จทุกด้านนะครับไม่ว่าจะไปด้านไหนเบื้องไหนขอความสําเร็จเกิดกับทุกคนนะครับนั่นเป็นวิชากรรมฐานโบราณนะครับเป็นกรรมฐานทั้ง8ห้องซึ่งตอนนี้ก็ได้ถ่ายทอดให้อาจรย์ฟีมไว้ด้วยเพื่อให้ฝึกตั้งแต่อย่างเล็กเพื่อจะได้มีกำลังกล้าแก่งในอนาคตครับผมเพราะฉะนั้นซุ้มจอมขมังเวทนี่เป็นซุ้มที่ควรจะจับตามองเป็นอย่างยิ่งจริงหรือเปล่าครับที่บอกว่าพิธีกรรมปลุกเสกต่างๆซุ้มจอมขมังเวทไปปลุกเสกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับเราช่วยด้วยใจนะครับอย สิ่งใดที่เป็นการสารประโยชน์ครูเราสั่งไว้เราต้องทำนะครับผมตรงนั้นเป็นปณิธานที่เรามองเห็นร่วมกันและทําร่วมกันนะครับอย่างนั้นอยากให้อาจารย์เอกยืนยันได้นึงครับว่าวัดวาอารามต่างๆนะครับสกัดมีวิธีปลูกเสกวัตถุมงคลสร้างพุทธศาสนาต่างๆเนี่ยเราไปปลูกเสกให้ฟรียืนยันได้ไหมครับก็ในส่วนตัวนี้ผมก็ขอกราบนะครับอาราธนาแล้วครับแล้วก็นิกราธนานิมนพระคุณเจ้านะครับทุกๆรูปนะครับแต่หากมีความประสงค์สิ่งใดนะครับก็ให้มีบัญชามา ก็คือเราก็จะรับที่จะไปช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆของพระศาสนาทุกอย่างครับผมครับผมงก็ถือว่าเป็นบุตรคนครั้งนี้คงจะตอบแทนให้จั์เอกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบายขึ้นนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านจั์เอกครับครับขอบคุณครับสาธุครับสาธุสาธุ